ย
ไม่มีนะไม่มีเลย
มีเรื่องให้แกล้งไหมพี
พี่แกล้งหนูทุกสัมภาษณ์เลยอ่ะ
ไม่นะ
มีเรื่องให้แกล้งเยอะ
เอาไปนะ
ไม่ได้เลยนะเอาแล้วแล้วสุดท้ายเจอพี่แจ็คสันเป็นไงคะน้อง
อ่ะงั้นไปนะ เออ
พี่แจ็คสันเหรอครับ
พี
เออเป็นไง
ก็เหมือนในรูป
อ่าเราดูแบบเรียบร้อยเนาะไม่แบบว่า
เออ
เราเราก็แบบว่า วันเดี๋ยวเขาต้องขอคิดก่อน
เออ
คิดคำตอบพอพูดถึงพี่แจ็คสันปุ๊บ
ขอคิดก่อน ต้องขอคิดก่อน
เออ
ก็ที่จริงวันนั้นอ๋อวันนั้นใช่ไหมครับ
เออ
วันนั้นก็เจอพี่แจ็คสันที่จริงดีใจดีใจเนี่ยแหละครับผมแล้วก็ ก็เขินนิดหน่อย
อืมเราดูเก็บอาการ
ไม่ดู
แล้วก็ต้องเก็บอาการแล้วก็ต้องแบบว่าแต่ในใจเราตึกตัก
อ่ะดูเก็บอาการ
มันตึ้งตั้งขนาดไหนพี่พี
มันก็ตึกตักนิดนึงนี่แหละครับผมเราไปเราไปทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบเออเราอยากเราอยากให้ space กับเขาด้วยเราเราในฐานะแฟนคลับเราได้เห็นเขาเราก็ดีใจแล้วครับ
มีการพูดคุยกันบ้างไหมพีพีลูก
ก็มันก็มีครับพี่แจ๊คก็เข้ามาถามอะไรอย่างเงี้ยอย่างเหมือนที่เขาไปเตะฟุตบอลอะไรเงี้ยเขาชวนพี่ไป
อ่าเราไม่ไปด้วย
เราไม่ไปเหรอเขาไปให้กำลัง
แต่พี่แบบเออไม่ค่อยถนัดในส่วนของการใช้ขา
เราก็ไปให้กำลังใจไงไปนั่งดู
ไป cheer up
ฝนตกด้วยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีงานเช้าด้วยอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่าเออไม่ได้ไปครับ
แต่เขาก็แซวว่าอดีตเคยแรงเหมือนตอนที่แบบย้อนไปรับปริญญาเราก็แบบเออห่วง standee พอเจอตัวจริงกับเงียบเงียบอะไรอย่างเงี้ย
เราก็แบบว่านี่ไงมันแต่อึ้งไง
เออ
มันแบบมันกระแทก
เออ ออร่าเขาเป็นยังไงเขาเขา
กระแทกตา
กระแทกหนัก
เออแต่แบบแมตช์ฟุตบอลพอเราไม่ได้ไปแอบเสียดายไหมเพราะคนที่ไปแบบโอ้โห
มีว่ายน้องว่ายน้ำด้วยนะ
เออมีว่ายน้ำด้วย
มีว่ายน้ำด้วยเหรอ
ใช่ค่ะมี
มีว่ายน้ำด้วย
เขาไปว่ายน้ำกันด้วยเห
ว่ายน้ำ
เขาไปว่ายน้ำ
รอ
ว่ายน้ำด้วย
ด้วยแจ็คลงสระถอดเสื้อเลย
พี่แจ็คถอดเสื้อ
เออ
ไม่แหละครับเพราะที่จริงมันก็เป็นเวลาส่วนตัวของพี่แจ็คเขาอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออถ้าถ้าเขาชวนเราไปเราก็ดีใจแล้วแต่เพื่อเราไม่ว่างจริงๆครับผม
อืม
เสียดายนิดนึง
เออแต่เรียกว่าเป็นความประทับใจเนาะ
ครับผมเป็นความประทับใจครับ
หลายๆคนก็แซวว่าที่เราไม่ออกไม่เก็บอาการเพราะว่าแบบบิวกิ้นอยู่หรือเปล่าเกรงใจอะไรอย่างงี้
ก็ชงมา เออ
มาคนก็เวอร์ไป ก็ว่าไปอ่ะพี่
แล้วมีไหมมีมีคิดแบบนั้นไหมหรือไม่
ไม่ก็นี่แหละครับผมก็มาทำงานเรารู้สึกว่าเออเราอยากให้เกียรติงานมากกว่า
เออ
ครับผม
เรียกว่าภาพที่ออกไปคือเป็น moment ที่แบบโอเคประทับใจอยู่ข้างในแหละ เนาะ
ทุ้มอยู่ในใจ
เออ
เออ
ครับผม
โอเค
เออ
ไปอีกประเด็นหนึ่งเนอะ
อืม
ครับ
หลายคนเป็นห่วง Super Sonic Summer Sonic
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 แล้ว
ครับ
เออบิวกิ้นดันป่วยอะไรอย่างเงี้
ตอนนี้
ครับผม
ยจะ กระทบกับงานแผนซ้อมอะไรต่ออะไรไหม
คือที่จริงพีว่ามันไม่ได้กระทบขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่าตัวตัวเราสองคนแล้วก็ทางทีมด้วยเรา plan เตรียมการซ้อมเนี่ยมาเป็นเดือนละหลายครั้งแล้วด้วยตอนนี้ก็น่าจะแปดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วครับผมมันเหลืออีกประมาณแบบ wrap up สัก สองสาม รอบ สามสี่ รอบอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็ถามว่ากระทบไหมอาจจะมีกระทบบ้างแต่เป็นในส่วนน้อยเพราะว่าที่จริง สามสี่ ครั้งเนี้ยมันเหมือนเป็นครั้งที่เป็นเป็นครั้งแบบทวนนะครับผมแต่ที่เราซ้อมจริงๆกันมาคือมันก็แปดสิบ
อืม
ก็คือโชว์ก็คือเตรียมพร้อมไปเรียบหมด
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้วครับ ครับผมใช่ครับ
อ่า
กังวลว่าเขาจะหายทันไหมที่จะไปไปงานใกล้เดือนแล้ว
หายทันอยู่แล้วเขาเก่ง
เออ
คนที่เขาเก่ง
อย่างหลายอย่างหลายคนมันจะมีแบบความกระทบแบบลองโควิดเสียงหายตอนร้องเนี่ยเราเป็นห่วงเขาไหมคะว่าเอออาจจะไม่เต็มที่
เออ เออ
ก็เป็นห่วงนะครับผมเพราะตัวเราเองเราเคยเป็นเราก็รู้สึกว่าเราก็มีผลกระทบเหมือนกัน สองสาม วีคที่ผ่านแบบหลังจากที่เราหายอะไรเงี้ยเราก็ยังจะมีแบบไอบ้างเราจะมีอาการแบบเหนื่อยอ่อนแบบเหนื่อยล้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ ก็บิวกิ้นก็อาจจะมีแต่ว่าก็ก็เราเราไปทำเราไปเป็นคู่อยู่แล้วยังไงเราก็ต้องช่วยกันอยู่แล้วครับผมถ้าเขาถ้าเขาไม่ไหวยังไงเดี๋ยวพี่ก็ต้องช่วยอยู่ครับ
แต่สภาพจิตใจก็เป็นยังไงบ้างพี่ตอนนี้ได้คุยไหมเพราะแบบเขาค่อนข้างขี้นอยเนาะ
เออช่วงนี้อัปเดตอาการเขาบ้างไหม
เขาเขาก็ขี้นอยนิดนึงแหละครับผมเขาก็เป็นห่วงคนรอบข้างเขาด้วยแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาก็ อยากจะรับผิดชอบต่องานทั้งหมดที่เขารับมาด้วยอะไรเงี้ยครับผมเขาก็น่ารักครับแล้วก็อาการเขาตอนนี้ก็เมื่อ สองสาม วันก่อนก็มีไข้สูงเลยแล้วก็ไอเยอะมากๆแต่ว่าวันนี้ล่าสุดก็
อ๋อ
วันนี้ล่าสุดรู้สึกจะไม่ไม่ค่อยไอแล้วแล้วก็ไข้ก็ลดลงแล้วด้วยครับ
ส่งของเยี่ยมไหม
ส่ง
อะไรนะครับ
ส่งของเยี่ยม
ส่งของเยี่ยมไหม
กำลังใจส่งเป็นกำลังใจ
เออส่งใจให้ทุกวันเงี้ยเหรอ
แล้วอย่าง แล้วอย่างตอน
แล้วเขาจะแบบไอไงเขาจะไอ I love you อย่างเงี้ยอ่า
เออ
แล้วแต่ตอน
I love you I love you นี่ส่งไปเป็นเสียงหรือส่งไปเป็นตัวอักษรผ่านไลน์
ไม่มันเป็นมุกมันเป็นมุก
แล้วอย่างตอนที่เขานอยนอยเรื่องคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยเราให้กำลังใจเขายังไงบ้างตอนนี้เขาเริ่มหายดีหายนอยยังคะ
เออ
เขาก็น่าจะดีขึ้นแล้วมั้งครับแฟนๆทุกคนเนี่ยที่จริงพี่ๆตรงนี้มากกว่าที่ให้กำลังใจเขามากๆเลยพี่เห็นคลิปด้วยว่าแบบไปร้องเพลงกันนะ Impact อะไรอย่างเงี้ยที่จริงว่าแฟนๆหลายๆคนให้กำลังใจเขาตัวพี่ให้กำลังใจพี่ว่าตอนนี้เขาน่าจะเลิกนอยแล้วน่าจะแบบหายเหนื่อยแล้วด้วย
อืม
แล้วก็ที่จริงพี่ว่าการที่เขาเป็นอย่างเงี้ยก็เขาก็อาจจะได้พักด้วยไง
อ่า
นะครับว่าเออในช่วงเจ็ดวันสิบวันที่เขาต้องอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็จะได้พักผ่อนไปด้วยครับผม
อืม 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 เรียกว่าเขาก็แบบว่าค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเนาะแฟนๆก็ไม่ต้องเป็นห่วงมาก
ดีขึ้นนะครับดีขึ้นเรื่อยๆครับใช่ครับผมเขารับยาเต็มที่นะครับ
แต่เรียกว่าเชื่อว่า Summer Sonic เขาไปทันแหละ
ไม่เอาเอาอยู่
ไปทันไปทันครับ
อ๋อโอเคแล้วก็โชว์เชอคือไม่ต้องเป็นห่วงถูกไหม
ไม่ต้องเป็นห่วงครับผม
คู่เรา อ่าเตรียมไปเต็มที่
แบบแน่น
เอ
อ่า
อันนี้ prop
อ
อุ้ยไม่อยากพูดอย่างนี้เลยเดี๋ยวคนคาดหวังอ่ะ
อันนี้ prop เรื่องชุด แน่นแน่นนี่คือโชว์หรือว่าชุดเรา
ชุด
จุด
ชุด
เตรียมไปเตรียมไปกี่ชุดก่อน
โชว์ด้วยโชว์ด้วย
ไม่ที่จริงเอ่อไปดูเอาดูดีกว่าเซอร์ไพรส์ครับผม
ในในเรื่องของโชว์เราคือแบบว่าความเซอร์ไพรส์หรือความอะไรอย่างเงี้ยเท่าที่ซ้อมมามันเป็นยังไงบ้าง
คือด้วยความที่โชว์มันมันไม่ได้ยาวมากอะไรเงี้ยครับผมเราก็พยายามจะใส่ทุกอย่างให้มันให้ได้มากที่สุดให้ให้ลิงก์กับความความเป็น Summer Sonic ด้วยให้ลิงก์กับความเป็นตัวเราสองคนด้วยมันก็มีอะไรที่ต้อง balance หลายอย่างเลยครับผมก็คิดว่าน่าจะน่าจะถูกใจมั้งครับอันนี้ไม่ไม่กล้าบอกเหมือนกันครับผมก็ให้ให้แฟนๆบางคนแบบว่าคอมเมนต์กันมาครับผม
อืม เออเห็นว่าใกล้ เห็นว่าเร็วๆนี้ก็เตรียมบินแล้วเนาะ
ใช่ครับใกล้แล้วครับ
อืม
ล่าสุดนะพาแม่เข้าวงการแล้วหนึ่ง
พาแม่เข้าวงการ เน็ตไอดอลอันดับหนึ่ง
ขอ
เออ
แบบขอคุณแม่นานไหมคะหรือคุณแม่แบบอุ้ยพอเราติดต่อไปก็
เออ หรือว่า เป็นช่วงวันแม่พอดี
คุณแม่โอเคเลย
คุณแม่เขาเป็นคนชอบแบบทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วครับผมใน ไอ จี เขาอย่างเงี้ยถ้าใครไปดูเขาจะเห็นว่าแบบเขาจะลงไลฟ์สไตล์ทุกวันอยู่แล้วกินกาแฟบ้างใส่เสื้อคู่กับคุณพ่อบ้าง
แม่เราเป็นสายคอนเทนต์
เขาไปสักคอนเทนต์
เออ
เขาก็ชอบแบบการถ่ายรูปการการทำอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วก็ยังไงคุณแม่เขาก็แบบเขาชอบที่จะทำอะไรอย่างนี้อยู่แล้วด้วยครับเขาก็เขา support พี่ด้วยครับ
พอการมาทำพอการมาทำงานกับกับลูกนี่เขาเขินไหมแม่เหมือนกับว่าต้องทำงานกับลูกจริงๆเลย
โหอะไรมาเขินพี่เขานะเขิน
เออ
เออ
ไม่มีเขินเลยเขาก็จะแบบมาแบบเขาเหมือนแบบ ด้วยความที่เขาเกรงใจเราด้วยแล้วเขาอยากให้งานมันเร็วด้วยอะไรเงี้ยเขามีการเตรียมตัวมาก่อนด้วยนะ
เออ
อืม
เขาจะเตรียมตัวมาว่าเขาจะโพสยังไงเขาจะทำท่าอะไรอะไรเงี้ยครับผม
คือซ้อมมาจากบ้าน
ซ้อมกับเราอย่างเงี้ยเหรอซ้อมกับเราก่อน
เขาซ้อมมาแล้วเขาซ้อมเองเลย
อ๋
แล้วเขา
เออ
อ
ก็จะบอกว่าพี่ยืนตรงนี้ได้ไหมเพราะว่าเนี่ยมันคือมุมของม้าอะไร
อ๋อคือ
อ๋อ
อย่างเงี้ย
คือมาดูมุมแล้วว่าเออมุมนี้รอดอะไรอย่างงี้
ใช่เขาสวยมุมไหนรอดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออมีคนแซวว่าแบบมาม่าสวย
แต่หลายคน หมาสวยมากเออ
แบบมาสวยม
เออมาสวย
หมาสวยมาก
าก
มาก
ดูแลตัวเองเนี่ยแหละครับผม
เราเห็นภาพพอเราเห็นแบบว่าภาพออกมาแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างคะกับตัวนี้ หมายถึงว่าภาพ
วันไหนฮะ
ว่าภาพที่ออกมาภาพภาพ
ภาพที่ออกมาภาพภาพโฆษณาใช่ใช่
กับมาม้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ก็ ก็โอเคก็แบบว่า เราก็ดีใจอยู่แล้วที่แบบอยู่ดีแม่เราก็แบบเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าแม่เราจะมาทำอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่ามันก็คือสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขารักด้วยเราก็รู้สึกว่าเออเราพร้อม support เต็มที่อยู่แล้วถ้าเขาอยากมาทำหรือว่าอยากมาแบบ ถ่ายงานมีลูกค้าสนใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็เต็มที่อยู่แล้วเราก็พร้อมแนะนำเราก็พร้อมที่จะให้คำปรึกษาเขาอยู่แล้วครับผม
แสดงว่ายังได้อยู่งานคู่แม่ลูก
ยังรับได้อยู่ยังแล้ว
งานคู่แม่ลูกตลอดไป
เออ
เออ คัดไว้ใครก่อนดีกว่า
เออค่าตัวค่าตัว
ค่าตัวคุณแม่อาจจะแบบ
เออ
แพงกว่านิดหน่อย
เออ
เออ
อันนี้เป็นมุกหรือว่า
ส่วนส่วน
เป็นมุกเป็นมุกเป็นมุกไม่ใช่เรื่องจริงนะ
จ้างได้นะคะจ้างได้
จ้างได้จ้างคุณแม่ได้นะครับ
จำได้
ส่วนของเราให้แม่ด้วยไหมเหมือนเวลางานคู่อะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
อะไรนะครับผม
ค่าตัวส่วนของเราให้แม่ด้วยไหมหรือว่ายังไง
พองาน
ค่าตัวเขาเป็นคนเก็บอยู่แล้วครับผม
อ๋อก็คือทั้งของพีและของแม่แม่เก็บหมด
ใช่คุณแม่คุณแม่เขาเป็นคนทำบัญชีให้ที่บ้านอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับผมเขาก็จะเก็บของพี่แต่ว่าถ้าเราจะใช้อะไรหรือเราอยากได้อะไรเราก็แค่เดินไปบอกเขาอย่างเงี้ย
เออ
อ่านี่พูดไปเรื่อยนะถ้ามีคนจ้างอีเวนต์แบบออกร้องเพลงงานคู่แม่ลูกอย่างเงี้ยเอาไหม
คู่เออ
งานคู่ร้องเพลงเลยเหรอ
เออ
<laughs> ให้แม่ร้อง
ยากมากเลยอ่ะโจทย์มันเป็นโจทย์ที่ยากมากที่จริงก็เป็นอะไรที่ท้าทายครับก็ลองลองดูก็ได้ครับ
เออ อืม
โอเคนะพอแล้วขอคุณยาทีวีลูก
โอเคไหม โอเคขอบคุณนะคะ
คอนเสิร์ตที่จะถึงใช่ไหมครับผม
อะไรนะ
วันที่ยี่สิบใช่ไหมครับ
Summer Sonic
ได้ครับผม ก็ยังไงก็ฝากคอนเสิร์ต Summer Sonic ด้วยนะครับผมเป็นทั้งพีแล้วก็บิวกิ้นด้วยนะครับผมแต่ว่าวันนี้บิวกิ้นไม่มาก็ยังไงฝากคอนเสิร์ตของเราสองคนด้วยนะครับวันที่ยี่สิบนะครับผม Summer Sonic ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะพี่พี
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ